การป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม ไม่สามารถทำได้โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐแต่เพียงฝ่ายเดียว คนในสังคมอย่างเราเราท่านๆนี่แหละครับ ที่มีส่วนสำคัญในการร่วมมือร่วมใจกัน ให้ชุมชนและสังคมของเราปลอดภัยจากอาชญากรรม กรมคุมประพฤติเองก็ตระหนักในเรื่องนี้ครับ จึงเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมให้มากขึ้นครับ
งานกิจกรรมชุมชน หมายถึงขั้นตอนและกระบวนการทางเทคนิค ที่พนักงานคุมประพฤตินำมาใช้แก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดที่ถูกคุมความประพฤติ ซึ่งนอกจากจะใช้เทคนิคอื่นๆที่จำเป็น เช่น เทคนิคทางจิตวิทยา การศึกษา กฎหมายแล้ว ยังใช้ทรัพยากรชุมชน อันได้แก่การมีส่วนร่วมของคนในชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถาบันต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงองค์กรสาธารณกุศล เข้ามามีบทบาทในการคืนคนดีสู่สังคมด้วย ได้แก่ งานแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิด งานบริการสังคม งานสงเคราะห์ผู้กระทำผิด การนำประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมดำเนินการในงานต่างๆ เช่น งานอาสาสมัครคุมประพฤติ งานเครือข่ายยุติธรรมชุมชน ทั้งนี้ การคุมประพฤติโดยการมีส่วนร่วมของสังคมและชุมชนนี้ นอกจากจะเป็นการช่วยฟื้นฟูผู้กระทำผิด ให้กลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติแล้ว ยังเป็นการช่วยกันป้องกันชุมชนจากภัยและอาชญากรรมต่างๆ อย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะ
เราภูมิใจที่ช่วยป้องกันสังคม โดยการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดในชุมชน เพื่อคืนคนดีสู่สังคมอย่างยั่งยืนครับ